ประชาชนเครียดจริงๆค่ะอย่าว่าแต่คุณลุงวันชัยเลยค่ะดิฉันเองเนี่ยบอกตรงๆนะคะเครียดจนไม่รู้จะ คือสรรหาคำมาด่าพวกนี้ไม่หมดไม่ว่าจะเป็นกกตสวนักร้องทั้งหลายหรือแม้กระทั่งพวกสลิ่ม ไอ้พวกที่รักชาติอยู่ฝ่ายเดียววันนี้ออกมาทำอะไรกันคะ ทุเรศทุรังออกมาจากไหนรู้ไหมคะ มาจากใต้ กรณีของ คุณชาติชัยบอกว่าทนายอ่านไปร้องเรืองไกลแล้วโอเคค่ะ นะคะร้องไปเลยคือจะให้แต่คนพวกนี้มาร้องพวก คือ พวกนี้มันควรจะถูกร้องบ้างอะนะคะมันจะได้รู้สึก ว่าเวลาที่ตัวเองไปร้องคนอื่นเขาเนี่ยเป็นยังไง และฉันเชื่อว่าพวกนี้ไม่กลัวหรอกนะคะเพราะว่า ส่วนใหญ่มันก็เป็นนักกฎหมายหรือไม่ก็ต้องรู้กฎหมายนะคะแต่ก็ต้องร้องบ้าง นะทีนี้พอหลังจากนั้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยถามว่ามึงจะรีบร้องกันไปไหนในเมื่อวันนี้เขาก็ยังไม่ได้เป็นรัฐบาลการจะจัดตั้งรัฐบาลจะสำเร็จเมื่อไหร่ จะสำเร็จไหมหรือไม่ยังไม่รู้พิธาตกลงจะได้เป็นนายกหรือไม่ยังไม่รู้ก็เชียร์กันเนี่ยก็คือที่เขาเชียร์กันเพราะกลัวไม่ได้เป็น ประชาชนเครียดจริงๆค่ะอย่าว่าแต่คุณลุงวันชัยเลยค่ะดิฉันเองเนี่ยบอกตรงๆนะคะเครียดจนไม่รู้จะ คือสรรหาคำมาด่าพวกนี้ไม่หมดไม่ว่าจะเป็นกกตสวนักร้องทั้งหลายหรือแม้กระทั่งพวกสลิ่ม ไอ้พวกที่รักชาติอยู่ฝ่ายเดียววันนี้ออกมาทำอะไรกันคะ ทุเรศทุรังออกมาจากไหนรู้ไหมคะ มาจากใต้ มาเพื่อมาทำอะไร ใส่เสื้อเนี่ยสีมาเลย นะคะถามว่ามาเองเหรอเพราะว่าแต่ละคนที่ฉันบอกว่าถ้าปล่อยไว้ตรงไหนมันก็หลงตรงนั้นแหละ ไปทรมานคนแก่เอาเขานั่งรถบัสเข้ามาน่ะ นะรถก็ไม่ใช่รถแบบโอ้โหหรูหราอลังการทรมานทรกรรมมาทำไม ไม่ได้มาเองหรอกค่ะเพราะว่าถ้ามาเองก็ต้องนั่งรถโดยสารมานั่งรถไฟมานี่คือมีรถไปรับมา แล้วก็เอามาชุมนุมกันอะไรกันคือบ้านเมืองวันนี้มันยังยุ่งไม่พอเหรอ มันจะรีบรักกันไปไหนมันจะรีบรักชาติรีบปกป้องอะไรกันไปไหนวันนี้มันยังไม่มีอะไรมึงรอให้มีการเลือกตั้งก่อน มันเดือดร้อนอะไรกันนักหนาตอนสมัยที่คสช.ยึดอำนาจพวกมึงทำไมไม่ออกมากันมุดหัวอยู่ในกระดองกันหมด นะคะไอคนที่มันยึดอำนาจเนี่ยมันเป็นกบฏนะคะ ตอนนั้นไม่เห็นมีใครออกมาพูดอะไรเลย แล้วบางคนก็บอกว่าเขาต้องเข้ามาถ้าเขาไม่เข้ามาเพราะนู่นนี่นั่น มันไม่ชอบธรรมนะคะถ้าเกิดว่ามันเข้ามาแล้วถูกต้องมันจะนิรโทษกรรมให้ตัวเองทำไม ถ้าการยึดอำนาจเป็นสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรมนะคะแล้วตัวเองเข้ามาเสร็จมีอำนาจ ไปนิรโทษกรรมให้ตัวเองทำไมไม่ผิดนิรโทษทำไมเหมือนกับว่าไม่ผิดแล้วหนีทำไม นั่นแหละค่ะอันเดียวกัน ทีนี้ตัวศรีสุวรรณเองสุดท้ายเนี่ยนะคะก็คือโดน ถูกเพิกถอนนะคะองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย นะซึ่งรู้สึกว่าจะเป็นฝ่ายปกครองเนี่ยนะคะเขาก็ เพิกถอนไปก็ไม่ได้รู้สึกอะไรค่ะแต่ก็ไม่ได้นำพาค่ะก็ยังไปรวบรวมเอาคนที่แบบสนับสนุนตัวเองโอ้โหดิฉันบอกว่าคนแก่คนเฒ่าพวกนี้นะคะ ทำไมไม่รู้จักอยู่บ้าน เอาเวลาไปดูแลสุขภาพตัวเองแต่มาเดินเดินเสือกเดี้ยงไปแล้วก็ คือคนที่ไปสนับสนุนเขาเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้มีคนสนับสนุนเขาเลยนะคะที่เขาจะประกาศจัดตั้งองค์กรรักชาติรักแผ่นดินน่ะ พร้อมชวนแฟนคลับร่วมเป็นสมาชิกดิฉันบอกว่าการรักชาติรักแผ่นดินทำไมจะต้องตั้งเป็นองค์กรคนไทยทุกคนมันก็รักชาติรักแผ่นดินทั้งนั้นแหละค่ะที่ออกมาเย้ยวๆกันเนี่ยไม่ว่าจะสีอะไรทั้งนั้นเขาก็รักชาติกันทั้งนั้นแหละค่ะแต่มันรักในมุมของคนนั้นคนนี้มันรักในมุมของตัวเองวันนี้ทำไมไม่คิดที่จะทำให้แต่ละสีเนี่ยนะคะเขาสลายกันไปคือมึงจะเป็นสลิ่ม นะคะหรือจะเป็นสีรุ้งสดใสยังไงก็ควรรับฟังกันไม่ใช่มาตีกัน มัวแต่ตีกันอยู่นั่นน่ะนะคะไอ้พวกนั้นก็นั่งยิ้มยิ้มหยิบชิ้นปลามันไป วันนี้ก็นั่งอยู่บนภูดูมึงกัดกันนะคะมึงจะกัดกันไปถึงไหน ด้อมแต่ละฝ่ายติ่งแต่ละฝ่ายก็ใช่ย่อย วันนี้แทนที่จะเอาเวลาที่จะมาแซะฝ่ายตรงกันข้ามมาช่วยกันไปสนับสนุนผลักดันพรรคการเมืองหรือคนที่ตัวเองเลือก นะคะมันถึงจะถูกต้อง เห็นไหมคะวุ่นวายปั่นป่วนไปหมดคือคนไทยเราเนี่ยวันนี้กำลังถูกทำให้คิดว่าการเลือกตั้งหรือระบอบประชาธิปไตยมันยุ่งแล้วก็นำพาไปสู่การปกครองในแบบ ในแบบเก่าๆ และที่มีการบอกว่าถ้าไม่ได้ตั้งจะออกมาลงถนนนู่นนี่นั่นดิฉันบอกว่าลงไปเลย ถนนน่ะนะคะถ้าคิดว่าลงไปแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ก็ลงโลด เห็นไหมคะว่าการชุมนุมแต่ละครั้งอย่างกรณีของปี 63 64 ออกมากันขนาดนั้นแล้วออกมาทั่วประเทศด้วยนะคะมีทุกที่ มีทุกประเทศมีทุกจุดมีคนทุกเพศทุกวัยออกมา เขาไม่สนใจเลยค่ะเพราะว่าถ้าคุณออกมาเขาก็จะตั้งคนของเขาออกมาปะทะกันไปให้มันรู้ดำรู้แดงกันไปเอาเลือกกันเลยว่าจะเอาเหลืองเอาแดงว่าจะเอาสลิ่มหรือจะเอาสีรุ้งเอากันอย่างนี้เลย และผู้ปกครองที่มาบริหารประเทศเนี่ย ไม่ได้รู้สึกรู้สากับตรงนี้ แกจะตีกันก็ตีกันไปแกจะลงถนนก็ลงไปฉันก็จะเดินหน้าหาเสียงของฉันฉันก็จะเดินหน้าลอยหน้าลอยตาบอกให้คนสวดมนต์ แล้วเรามีผู้นำอย่างเงี้ยมา8 ปีเพราะฉะนั้นฉันบอกว่ากระแสการเลือกตั้งที่มีคนออกไปใช้สิทธิ์มากมายขนาดนี้ก็เบื่อมึง บอกเลย นะคะเบื่อมึงจนกระทั่งมีการออกไปใช้เสียงไปใช้คะแนนกัน70 กว่าเปอร์เซ็นต์พูดง่ายๆว่าเป็นประวัติศาสตร์ในการเมืองไทย นะคะ แล้วมาเบื่อพวกมึงอีกเนี่ยพวกมึงที่ออกมาหาอะไรกันนักหนาเนี่ยจนกระทั่งจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้เนี่ย ไม่ว่าใครทั้งนั้นดิฉันบอกเลยค่ะว่าถ้ามีส่วนทำให้ประเทศชาติไปถึงทางตันเมื่อไหร่นะคะมึงสมควรถูกประณาม ประเทศนี้มันไม่มีทางมีทางตันแล้วฮะถ้ามันไม่มีคนไปอุดเอาไว้อะแล้วคนที่อุดเอาไว้เป็นใครก็คงจะไม่ต้องให้ดิฉันบอก เดี๋ยวพอมันอุดเอาไว้เสร็จนะคะก็จะมีอัศวินขี่ม้าขาวนะไปทะลวงเสร็จก็ตั้งตัวขึ้นมาคืนความสุขให้คุณ คืนยังไงความสุขกูเอาไปตั้งกี่ปีแล้ว คือการเลือกตั้งครั้งเนี้ยนะคะต้องประชาชนต้องการจะบอกว่ากูเบื่อมึงกูไม่เอามึง กูต้องการของใหม่ๆของใหม่เนี่ยมันไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่ามันจะเป็นยังไง แต่ในเมื่อการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยคือการเคารพเสียงข้างมาก ใครที่เขาได้คะแนนเสียงข้างมากก็ให้เขาตั้งไป แล้วฉันบอกว่าถ้ามันไม่ดีจริงของมันไม่ดีจริงนะคะ ขึ้นมาเป็นรัฐบาลไม่นาน ถ้าทำไม่ถูกใจประชาชนเขาก็ไม่เอาค่ะดิฉันเชื่อเลยว่าต่อไปนี้มันไม่เหมือนเดิมเพราะคนจะไม่ยึดติด คนจะดูว่าคุณอยู่4 ปีคุณทำอะไรบ้าง แล้วถ้าคุณไม่ได้ทำหรือทำไม่ได้อย่างที่พูด ก็จบกัน นะคะเพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าเขาอยากลองให้เขาลอง ไม่ลองมันก็ไม่รู้ วันนี้เรามีรัฐบาลค่ะซึ่งมันจะต้องจัดการปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งมันนี้มีการ พูดถึงเรื่องของ เขตปกครองตนเอง นะคะมีการพูดถึง การเลือกตั้งผู้ว่า นู่นนี่นั่นซึ่งฝ่ายอนุรักษ์เขาไม่เห็นด้วยอยู่แล้วค่ะ และดิฉันก็มองว่าในตอนนี้มันยังไม่ต้องพูดถึงตรงนี้พูดถึงปากท้องก่อน วันนี้ปากท้องของประชาชนสำคัญและถ้ามีรัฐบาลเข้าไปทำเขาสามารถทำงานคู่ขนานกันได้ แต่ในเมื่อมันยังไม่มีสักทีแล้วมันเกิดเรื่องวุ่นวายต่างๆที่ดิฉันบอกว่าถ้ารัฐบาลขึ้นมานะฮะ ยังไม่ทันได้แต่งตัวเลย งานก็จ่อเขาหอยอยู่แล้วเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย แล้วสื่อ วันนี้ทำหน้าที่ต้องขอชมเชยในการไปขุดเอาอะไรต่ออะไรของ ITV ออกมาเพราะว่าสื่อเหล่านี้จริงๆแล้วก็คือก็เป็นลูกหม้อของ ITV กันมาทั้งนั้นล่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณสุทธิชัยคุณสรยุทธ์พวกเนี้ย ดิฉันก็เคยดูตอนที่เขาดำเนินรายการอยู่ที่ช่อง ITV ชอบมาก แม้แต่มาริกาบุญมีตระกูลเองนะคะเมื่อก่อนนี้ก็ยังเป็นพิธีกรคู่กับทนายวันชัยแล้วก็ ทนายอีกคนนึงอะ ชื่ออะไรอะนะคะ มีทนายอีกคนนึงชื่ออะไรนะ อาจารย์ประมาณกับอาจารย์ วันชัยแล้วก็มีมาริกานั่งอยู่ตรงกลางโอ้ตอนนั้นน่ะดีมากๆเลยมาริกาก็โอเค นะคะแต่เขาก็มามีปัญหาตรงที่ว่าพอจะมีการเลือกตั้งเขาก็อยากจะลงสสในเขตที่เขาอยู่ แต่พรรคเพื่อไทยตอนนั้นเนี่ยไม่เอาเขาไปน่าจะเป็นคุณลดาวัลย์ลงแทนก็เลยเกิดเป็นแค้นฝังหุ่น เพราะฉะนั้นกรณีของ ITV วันนี้นะคะก็เป็นเรื่องของการเอาคืน เป็นเรื่องของคือถ้าจะถามว่ากลั่นแกล้งไหมมันก็เข้าข่ายแหละ แต่ที่บอกเดี๋ยวฉันบอกอย่างนี้ค่ะว่าประเด็นคือ สื่อวันนี้ทำงานดีมากมันเป็นการปฏิรูปสื่อแบบที่เขาปฏิรูปตัวเขาเอง ถ้าสมัยทักษิณหรือสมัยยิ่งลักษณ์เนี่ย สื่อทำได้แบบนี้ โอ้โหดิฉันบอกว่าจะปูผ้ากราบเลยอะณตอนนั้นสื่อเองนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องฟรีทีวีทั้งหลาย หลังจากโฆษณามีข่าวแล้วก็จะต้องรายงานข่าวการเคลื่อนไหวของกปปส.คือพูดง่ายๆว่าถ่ายทอดสดแบบเรียลไทม์มันไปเลยมีสปอนเซอร์ด้วย ไม่เชื่อก็ลองย้อนกลับไปดูสิคะ YouTube อะไรพวกนี้ก็ยังอยู่ ช่องลีน่าจังเนี่ยก็คือขึ้นมาถึงก็ด่าอีปูด่าไอ้แมวด่าไปด่ามาก็ขายของขายของเสร็จตัดไปที่การชุมนุมของกปปส.วันนี้ต้องการอะไรขาดหรืออะไรโอ้ยพี่น้องประชาชนนะคะก็ต้อนรับลุงกำนันและบรรดา พวกที่เป็นริ้วล้อเดินกันไป นะคะไปถึงสำนักงานใหญ่ อย่างเช่นเอาการบินไทยนี่ก็ออกมาต้อนรับนะคะเอาแบงค์ร้อยแบงค์พันแบงค์500เอาแม็กเย็บติดกันยาวๆแล้วก็มอบให้ลุงไป ดิฉันถามว่าคนพวกนี้ณวันนี้นะคะจำได้ไหมว่าพวกคุณทำอะไรกันลงไป เท่ากับคุณเอาเงินเนี่ยนะไปสนับสนุนให้คนเนี่ยมันเป่านกหวีดจนชาติมันเป็นมาจนถึงทุกวันนี้ ไอ้พวกที่ รู้ตัวก็ดีค่ะแต่ที่ไม่รู้ตัวก็ยังอีกเยอะ เดี๋ยวใครดูนะคะพอเขาตั้งตัวติดเขาก็จะด่าหน้ากันออก